กระผมนายสุเพียรกาหงสมาชิกศูนย์เยาวชนตำบลบันนังสาเรงอำเภอเมืองจังหวัดยะลา ผู้นำเยาวชนรุ่นใหม่โครงการแลกเปลี่ยนผู้นำชุมชนรุ่นใหม่ไทยสวีเดนรุ่นที่ 16 ปีค.ศ. 2552 ในนามสมาชิกศูนย์เยาวชนตำบล ใน 5 จังหวัดชายแดนภาคใต้ ขอกราบขอบพระคุณรัฐบาลและผู้ว่าราชการจังหวัดในกลุ่มจังหวัดชายแดนใต้ทุกท่าน ที่ได้ให้การสนับสนุนกิจกรรมการพัฒนาเยาวชนในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้อย่างจริงจังและเป็นรูปธรรม ยังส่งผลให้สมาชิกศูนย์เยาวชนตำบลไม่น้อยกว่า 14,000 คนได้รับโอกาสที่ดีในการร่วมกันดำเนินกิจกรรมอันเป็นประโยชน์ทั้งต่อตนเองครอบครัวและสังคมอีกทั้งยังส่งผลให้สมาชิกเยาวชนในระดับหมู่บ้านตำบลได้รวมตัวกันอย่างเป็นปึกแผ่นได้ฝึกฝนการบริหารจัดการกิจกรรมด้วยตนเอง ทั้งในด้านการประกอบอาชีพกีฬานันทนาการและด้านวัฒนธรรมพื้นบ้าน กระผมขอให้คำมั่นสัญญาต่อคณะท่านรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทยและท่านผู้มีเกียรติ ทั้งหลายว่าจะปฏิบัติตนเป็นพลเมืองที่ดีของชาติและเป็นลูกที่ดีของพ่อแม่จะไม่ประพฤติตนให้เป็นภาระของชุมชนจะนำเงินงบประมาณของแผ่นดินที่ได้รับการสนับสนุนไปใช้ให้เกิดประโยชน์สูงสุดจะร่วมกับทุกภาคส่วนในการเสริมสร้างสันติสุขให้เกิดขึ้นในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ ให้สุดกำลังความสามารถ เพื่อถวายเป็นราชสักการะแด่องค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในมหามงคลวโรกาสเฉลิมพระชนมพรรษาครบ 83 พรรษาและเพื่อเป็นคำมั่นสัญญาต่อท่านทั้งหลายขอให้ผู้นำเยาวชนทุกคนลุกขึ้นยืนตรง และกล่าวคำปฏิญาณตามข้าพเจ้าดังนี้ ด้วยเกียรติของข้า ข้าสัญญาว่า ข้อหนึ่ง ข้าจะจงรักภักดีต่อชาติ ศาสนา และพระมหากษัตริย์ ด้วยความบริสุทธิ์ใจ ข้อสอง ข้าจะยึดหลัก แห่งคารวธรรม สามัคคีธรรม และปัญญาธรรม ในการปฏิบัติงานทั้งปวง ข้อสาม ข้าจะเสียสละ ประโยชน์ส่วนตน เพื่อประโยชน์ส่วนรวม